อันนี้เรียกคาดเหรอ
ดูที่หนู
เดี๋ยวขอสักสองต้นนะ
เนี่ยผักคาด ผักคาด
ขอสัก
บุกคางคกนี่เขาไม่บอกกินได้อ่ะฮะ
นี่ไม้มันดำ
ได้สิครับคางคกอ่ะแต่มันคัน
ก็นานแหละตรงนั้นแหละ
เขาเรียกว่าแก้เถาดาลในท้อง
ต้ม
มันติดที่มันคัน
นึ่งก่อนครับนึ่งแล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้งแล้วทำยาแก้เถาดาลในท้อง
ไม่ที่ว่าจะมากินน่ะ
กัดเถาดาลในท้อง
ที่จะมากินน่ะ
เขาหมักก่อนหมักแบบกลอย
ครับ เหรออ๋อ
โอ้โห
อย่างนั้นแล้วรู้
โอ้แต่หมักแบบก้อยแล้วกัน
เออรู้รู้
ไอ้
เรียบร้อย
ครึ่ง
นี่มัน
แล้วค่ะ
เดือน
รู้แบบร้อย
หมักแบบกลอยครับหมักแบบกลอย
แหมเอาต้นโครงเค
โอ้โหอย่
มันมีอยู่สอง
ลงมาหา
างนี้
อย่างนะ
อาจารย์สักหน่อยเถอะ
อย่างนี้แหละ
ถ้าไม่ใช่ทิ้งถ่อนก็เป็นประคำดีควาย
ไอ้นี่พนัน
ยาก
ไอ้นี่เขาเรียกต้นอ่อม
เพราะใบมันนะ
ใช่ค่ะ
ใบนี่
กินน้ำพริก
สามารถ
กินน้ำพริกกินได้เนี่ย
ได้
แอมลาบ
ไม่ไปผัดไปต้มไปอะไร
ประคำนี้ มะคำไก่หรือว่าทิ้งถ่อน
เหรอฮะ
อันนี้
อะไร
มันมีหลายสีนะดอกมันอะอย่างดอกเหลืองก็มี
ไอ้ พญามูลเหล็ก
ยามือเหล็ก
อันนี้มีดอกเหลืองดอกขาวดอกแดง
นี่ดอกสีม่วง
โอ้โห
มันมีสามชนิดอ่อมเนี่ย
ระวังเลยอย่าไปยุ่งกับมัน
ดอกเหลืองดอกขาวดอกแดง
ผมจริงๆ
ดอกสีม่วงเนี่ยอ่อม อันนี้จิ้มน้ำพริกกินได้จิ้มลาบได้
โอ้โหนี่เขาออกโทรทัศน์เนี่ยมาปั่นเลยมาปั่นทำน้ำไอ้สมุนไพรรวมอ่ะ
แต่ก่อนนี้ปลูกไว้เป็น
เนี่ยเดี๋ยวนี้เขา
ไร่ๆเลยเนี่ย
นักวิชาการเขามาปั่นเลย
ต้นไอ้นี้เรียกว่าอะไรนะคะ
อันนี
ครับมาปั่นเลย้ ทำ
ทิ้งถ่อนครับ
น้ำธัญพืชอ่ะ
ทิ้งถ่อน
ทิ้งถ่อนยอดจะสีนี้
ยอดจะสี
โค
ครับ
ออก
เพลง
อันนี้ทิ้งถ่อนดู
อย่างเล็กก็ยังใหญ่
น้ำตาล
ใบนะครับใบนะใบ
อย่างเล็ก
ไอ้
ซึก
ก็ยังใหญ่
นี่ต้นเล็กใช่ไหม
ใบซิกคล้ายๆกัน
ต้นเล็ก ผมเคย
ใบ
อย่า
เก็บต้นเล็กมาปลูกอะ
จะอ่อนนะคะ
ตรงไหนนี่มีเหรอ
อันนี้ยอดจะสีนี้แต่ซึกจะยอด
ตรงค่ายลูกเสือเนี่ย
มันเป็นไม้ดอนหรือไม้น้ำ
สีนวล
ไม้ดอน
อืม
ขาวกินได้นั่นต้มอันนี้พิษมีพิษใบมันนะ
แต่ก็ชอบแฉะ
ใบมีพิษ
ความชื้นตรงนั้น
ครับใบมีพิษแต่
เอาอย่างนี้
เป็นยังไงคะ
เปลือกไม่มีพิษแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
มันจะมีโครงเคงอยู่คันสูงสูงประมาณแค่เนี้ย
มีพิษนี่มันจะเป็นยังไง
คือถ้าเราเอาเนี่ย
ตรงก่อนถึงฝาย เลี้ยวซ้ายไปตรงวัดเรียกวัดอะไรไม่รู้ตรงนั้นนะแล้ว
เอาตัวเนี้ยไปใส่ ปี๊บอัดเลยนะ
ค่ะ
ใส่ปี๊บ
เข้าไป
หนองบัวหนองบัว
อัดแล้วอัดให้แน่นแล้วคว่ำเลย
แล้วก็เลี้ยวไปแล้วก็ไปถึงสามแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปอีก
คว่ำอยู่กับดิน แล้วก็เอา
ตรงนั้นจะมีอยู่เป็นน้ำท่อน้ำไหลอยู่
อัดไม่ให้ อากาศเข้านะ
โครงเคงคันเนี่ยสูงคันนั้นนะ
แล้วก็เอาฟางไปสุม ฟางสุม
นี่
มีเอารถมาปะล่ะ
ปี๊บเนี่ย
ฮะ
เอารถมาปะ
หรือไฟแกบก็ได้ แล้วก็ข้างในจะเป็นถ่านเป็น
วันนี้มาก็
อ๋อถ้าอยากได้
แท่งใบอยู่อย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าพ่อเขามาเดี๋ยวเอาเรื่อง
แล้วก็ไปแช่น้ำไปฉีดแมลงตายหมดเลย
อ๋อ
เขาไป
มันมีพิษ
ไม่ถ้าอยากได้ผมจะพาไป
ด่างของมันจะใช้ไม่ได้
โครงเคงกันเนี่ย
ก็อยากได้นี่ดูดิ
มันมีพิษ
เนี่ยมัน
อ้าวมันแปลกไหมอยู่อย่างนี้ไปต้มกินไม่เป็นไรถ้าเป็นด่างเป็นถ่านแล้วเป็นพิษเลย
โอ้ยผมอย่างนี้ผมดูจนเบื่อแล้วไอเนี้ย
เป็น
นี่
อืม
ฐานหมายถึงไง
นี่ตรงนี้อีกเนี่ย
ฮะ
เป็นฐานเป็นหมายถึงไง
เป็นถ่านอะ
กล้วย
หมายถึง
อ๋อ
หอมทอง
เป็นถ่านแล้ว
อ๋อเป็นฐานอ๋อ
เราจะเอาน้ำด่างไปกินไม่ได้
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้ต้องจำด้วยนะไม่ใช่ว่าน้ำด่างทุกชนิดจะกินได้แต่ไอ้ตัวนี้กินไม่ได้น้ำด่างตาย
ทิ้งถอนนะ
ครับ
ผมเอาเปลือกไปทำไอ้พนันอ่ะ
ที่
อย่ากันแดด
ยาชะลอความชรา
เปลือกมัน อันไหนชะลอความชราคือถ้าเปลือกนี่
เม็กซิโก
จะกินถ้าแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
เห็ดที่พายเม็กซิโก
บำรุงกำลังแก้อ่อนเพลียมันไปอย่างนั้นอีกแต่ไอ้ตัวนี้กินไม่ได้
เห็ด
แล้วถ้าเกิดว่าคนกินเข้าไปแล้วมันแก้ได้ไหมคะมีอะไรแก้ไหมคะ
ฮะก็มะเขือพวง
มะเขือพวงกิน
ผักล้างพิษยา
แก้เบื่อเมา
สดๆเลย
ลูกดิบๆมันน่ะ
โรคระเบียบเนี่ย
ลูกดิบๆกินเลยใช่ไหมคะ
ล้างพิษเลยครับล้างพิษเลยครับล้างพิษเลย
ล้างพิษยา
อ๋อ
ครับทุกชนิดเลยครับมะเขือพวงอ่ะ
มันจะมี
ดูอะไร
มะเขือพวงเนี่ยนะ
ครับล้างพิษยาโบราณทุกชนิดเลยถ้าแพ้ยาโบราณ
ไม่จะเอาโครงเพลงเนี่ยมาให้ดูเฉยๆ
มันจะมีอาการยังไงคะถ้ากินแล้วแพ้อะ
คือ ว่ามันที่ไหนมันมี
ป้าเจียนแล้วก็อ้วกบางคนก็หัวใจหยุดเต้นเลยถ้ากินเยอะ
แต่มันดูตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
ตายไม่ตาย
ค่ะ
โอ้มะเขือพวง
แต่มะเขือพวงเนี่ยถ้าเราทานปุ๊บมะเขือพวงขบดิบๆเลยครับแป๊บเดียว
อืม
แพ้สารแพ้ไอ้
เราฉีดยาเนี่ยเราฉีดยาฆ่าแมลงเนี่ยถ้าเราแพ้หน้ามืดเลยเนี่ย
เม็กซิโก เผ็ดเม็กซิโกเผ็ดมาก
เห็น หนึ่งเห็นนิ้วเดียวเป็น7 นิ้วเนี่ย
ใครไม่รู้ไม่รู้ว่าเผ็ด
เห็นคนเดียวเป็น3 คน 4 คนเนี่ยนะ
ใครจะได้ไปหา
มะเขือพวงนี่ขบเคี้ยวเคี้ยวไปเลยแล้วน้ำปูนใส่ตามเลยแป๊บเดียวตาสว่างเลยครับ
ลองดูนะเผ็ดเม็กซิโกเนี่ย
น้ำปูนใส
ครับถ้าแพ้กันขนาดนั้นนะเห็นคนเดียวเป็นเห็นนิ้วเดียวเป็น7 นิ้วอย่างเงี้ย
แสดงว่า
มันพลาดอะตามันพลา
ตามผ้า
แพร่
พลามัวอาการเนี่ยจะตายแล้ว
อะไร ให้กรอกเข้าไปเลยครับถ้ายังกินไม่ได้ให้รีบกรอกเลยครับหาย
พวกยาอะไรนะยาทุกชนิดเลยใช่ไหมคะพวกที่ว่า
พวกยา
เบื่อ
เนี่
ยาฆ่าหญ้า
เมาอะพวกนี้เบื่อ
ยทุกชนิดเลย
ยาฆ่า
เมา
เบื่อเมาทุกชนิดเลยครับ
แมลง
ยา
ได้
เนี่ย
โบราณยาพืชพันธุ์
เลย
อะไรอย่างฆ่าแมลงที่เป็นคุ้นๆยังไม่เคยแต่ถ้าเมื่อยา
ค่ะ
แต่เป็นยา
พืชสมุนไพรเนี่ย
พืชสมุนไพร
มันมีหลายอย่างนะครับที่แพ้หนึ่ง ถ้าเราแพ้อย่างอะไรอ่ะ
ต้นโซเชียน
ปวดท้องดึงใช่ไหม
ขามสติงพระ
ที่ว่าแก้มะเร็งและปวดข้อ
เนื้อ
ของเราก็มีสารสเตียรอยด์นะไอ้ตัวเนี้ย
เนื้อแดงต่าง
นั่นแหละมันมีเตอรอยอยู่
พอกินเข้าไป
ๆธรรมดา
ใน
ปุ๊บจะ
เนาะ
ดองดึง
มีผื่นแดงขึ้นเป็นจ้ำจ้ำจ้ำเหมือนกันนะยาโบราณเราเนี่ย ประเภทเนี้ยบางคนก็แพ้บางคนก็ไม่แพ้ไง
ไอ้นี่น่าสนเนี่ย มะขามต้นเนี้ย
พอกินแพ้พอแพ้ตัวนี้กินมะเขือพวงปุ๊บมันก็หายเลยไอ้ผื่นแดงเนี่ยในตัวเนี่ย
เขาไม่สนแล้ว ตอนนี้เขากำลังหานั่นอยู่
เอาแล้วอย่างถ้าเกิดว่า
หาอะไร
เราแพ้
มะขามเนื้อในสีม่วง
ยาปัจจุบันที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ฝักสีม่วง
เหมือนกันหายกินมะเขือพวงก็จางทันที
เอ๊ะเดี๋ยว
เหรอคะ
ไอ้
วัน
ครับหายเลย
พวกนี้
นั้นไปเห็นที่ไหนวะเนี่ย
แล้วพวกที่
เพราะว่าเขาทำมาจากสมุนไพรเหมือนกันไง
เห็นไอ้ไปนั้นอะ
แพ้
เห็นที่มันลงข่าวมาผมลืมไปแล้ว
แพ้อะไรนะพวกสเตียรอยด์ที่กินแล้วบวมอ่ะ
ไอ้ในสีม่วงเนี่ยนะ
น่าจะกินมะเขือพวงหาย
เหรอคะ
ครับ
กินเยอะไหมคะ
ตะไคร้ต้น
แค่4 เม็ด5 เม็ด
ผมปลูกไว้บ้านต้นสูงแค่นี้แหละ
ทำไมก็ขก
อ๋อ
แล้วคั้นน้ำดื่มเลย
แล้วที่ไหนอีกคุณปลูกไว้ที่ไหนอีก
ลูกมันดิบๆอ่ะ
หมอยมต้นสูงท่วม
แป๊บเดียว
มีลูกยัง
3 เมตรแล้ว
แป๊บเดียวหายเลย
อย่าง
เรา
ถ้าจะแก้นี่หลังจากที่เกิดอาการเลยหรือว่า
มีแต่ดอกแต่ไม่มีลูก
หลังจากเกิด
ที่เกิดอาการที่ครับเรารู้ว่ามันแพ้
เอาตะไคร้ต้นไม่ใช่ขาผมไม่มีแต่ขา
อย่าง เห็นอย่าง
อันนี้ต้อง
อะไรอ่ะ
ขาต้นไอ้ตะไคร้ต้น
กระจี้ของเม็ด
ต้องไป ดอยมูเซอร์แล้วเข้าไป 18 โลผมเห็นแล้วต้นอ่ะ
ที่ไม่ที่ทำตาป่ะ ทำลูกตา
ลูกอย่างนี้จริง
ตัดดินปั้นดินพระอาจารย์ดินเนี่ยใช่ไหม
แต่ผมช่วงนี้ออกดอก
อะไร
ตรงนี้ก็มีเนี่ยบ้านอาจารย์
อะไรนะกดกระกิ้ง
ดีเหรอ
กดกระกิ้งนี่ก็
มาพอนะ
แพ้แล้วน็อกใช่ไหมแล้วก็ลึกช็อกถึงตายได้
ใหญ่ไหม
แล้วหายใจไม่ทันคบมะเขือพวงไปปุ๊บกินปุ๊บมันก็โล่ง <laughs> มันก็ถอนทันทีเหมือนกันมันล้างยาได้ทันที
ออกดอกยัง
ค่ะ
คือยาเราโบราณเราเนี่ย
นี่ถ้าคนชอบ
ถ้าแพ้ปุ๊บมันมียาถอนยาแก้ถ้าเรารู้จักแก้มัน
มังสวิรัตินะ เอาไปปลูก
อืม
ละเร็วกว่ายังล้างจืดนะครับมะเขือพวงเร็ว
แล้วถ้าเกิดว่าต่อไป ไปโดนอีกอะได้ไหมคะหมายถึงว่า
ตัวอีกก็กินอีก
มีโอกาสแพ้อีกก็กินอีกเหรอคะ
กินอีก
กินอีก
มันไม่ใช่ภูมิคุ้มกันแต่
ไม่ใช่
อ๋
มันล้างพิษ
ภูมิคุ้มกัน
อ
ล้างพิษทันที
โดยกระทันหันทันทีปัจจุบัน
ล้างพิษทันที ไอ้ตัวนี้ล้างพิษทันทีมะเขือพวงเนี่ย
อันนี้มันพนันพยามูลเหล็กผมมาให้พวกนักศึกษาได้ชิม
ค่ะ
อย่าไปบอก
ผมที่สุด
อย่าไปหยอกพยามูเหล็กไม่ใช่มูเหล็กมือเหล็ก
เบอร์เหล็กไม่รู้ได้แล้วกินสักนิดนี่น่ะ
อืม
สักเท่าแต่ตอก
เนี่ยได้ว่าอันนะเป็นหวัด
อันนี้มันได้นี่ต้นใหญ่ไงที่บ้านอ่ะ
แก้หวัด
ไม่เขาให้มาจากนครสวรรค์ตากฟ้านู่น
อ๋อ ที่ตรงนั้น
ผมไปหาต้นเป็นไม่ได้
นครสวรรค์มี
ผมไปหาต้นเป็นที่ผมเคยอยู่ดงนู้นมาเยอะใช่ไหมผมไปบนเขาอะไปให้คนที่บ้านนั้นพาขึ้นเขาไปครึ่งวันไม่ได้สักต้นไม่มี
ก็นี่ไงต้นเป็นก็อยู่บ้านเนี้ย
ผมได้ไปแล้วเขาให้ผมเข้ามาวันนั้นผมปิวไปแล้วไป ใส่ถุงไว้
นั่นแหละ
อ่ะ
อย่างต้นยาเนี่ยถ้าอยู่แถวไอ้โน่นน่ะเยอะ แถวกลำละลายคลองกระจังพวกนี้เขตทั้งนั้นเขาเขตเขาเลยพวกพยายามมาเหล็กเนี่ยทำเสียงกัญชาเนี่ย
อันนี้มันเป็นต้นใหญ่เหรอคะทิ้งถ่อนเนี่ย
ครับต้นยาต้นไม้ใหญ่ครับ
ใหญ่
อ๋อ
ต้นไม้ใหญ่มากเลยเนี่ยเขาโอบไปรอบเลยต้นอ่ะ
นี่ นี่แถวแถวที่เขาไปเที่ยวกัน
เนี่ย
เขา
รัฐบาลจะปลูกตามข้างๆถนนเลย
ทิ้งถ่อน
ทิ้งทอน
ทิ้งถ่อน แต่ต้นนี้ที่ว่าในตำรายาเดี๋ยวนี่
นี่ไง
ทิ้งถ่อนหรือผัก
มีในตำ
ผักซื้อเหรอคะ
นี่ซึกอยู่นี่ซึกอยู่นี่ ซึกหรือซิกนี่
ซึกหรือซิก
เนี่ยมัน
เนี่ยต้นอันนี้มันมีตะขาบแบบนี้นะ
นี่มันขึ้นแค่ชายน้ำอะนะ
ครับ
ทางภาคกลางขึ้นนะ
นี่เนี่ยแถวนี้เยอะแยะแถวรอบถนนไปเนี่ยนี่ต้นซิกมันเป็นอย่างนี้นะซิกหรือซึกเนี่ย ตะขาบของมันจะขวางอย่างนี้ตัดแบบนี้ ตัดตามลำต้น มันไม่มีตะขายาวนะ มันจะเหมือน มันลายขวางตามต้นนะ ต้นซึกต้นซิกเนี่ย อันนี้ต้องสังเกตตรงนี้ทิ้งถอนจะเปลือกกรอบอันนี้ก็ใช้เปลือกทำยาเหมือนกัน อยู่ในตำราอันเนี้ย
ทิ้งถอนเนี่ยเวลานั่นไอ้ที่พวกกรุงเทพเขาไปจะไปดูไอ้พวกตัวทิ้งถอนเนี่ยเวลากลางคืนเนี่ยมันจะมาเกาะตามเนี่ยนะ ใช่ไหมใช่ไหม
ทิ้งถอนมันกวางอ่ะมันคามตอนเนี้ย
อ่า อ่า
เราออกพรรษาเนี่ยเยอะแล้ว
เออเนี่ย
มันจะกิน
ไอ้ที่สมุทรสงครามสมุทรปราการเนี่ยโอ้โห
เหรอคะ
มันจะกิน
ไอ้ตัวที่ตัวแมลงคืนนี่มันแดงปั๊บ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 
ยาตุ๋นยาหมัก
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะไอ้แมลงเนี่ย
เอ๊ะแล้วที่เขาผักซึกอะไรที่เขาเอามาเลียงกินนะคะ
นี่แหละผักซึกนี่
ไหนเนี่ยเหรอ
อันนี้เหรอคะ แต่ที่ใบ
ซิกซิกซึกหรือซิกอันเดียวกัน
เออเนี่ยนะ
ผักซิกครับผักเดี๋ยวมันมีอยู่ในตำรานี้
อื้อหือผมชอบกินน้ำ
เดี๋ยวให้ดู
ข้างทางหลวงเขาจะปลูกเยอะใช่ไหมฮะเนี่ย
พริก ไม่รู้ผมไม่รู้กินนะ
มันจะอยู่ในตำราอีกเนี่ย
เห็นเห็นเห็นเขาไปลานแล้วก็เอายอดอ่อนมา
เดี๋ยว
เลียงกินนะคะ
ตำรายาอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวที่เข้าอ่ะ
ต้มต้มต้มไม่นั่นไง
ผักซิก
ต้มแล้วก็มาจิ้มน้ำพริกยอดมันอ่อนๆเนี่ยใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมยอด
ครับครับครับเนี่ยเรียงกินนี่แหละบักซิก ซึก
อืม
เลยชาวบ้านเรียกไปเรียกมาไม่เรียกซิกแล้วซึกไปเลย
ซื้อ ถ้าหน้าฝนมันจะขมใช่ไหมคะ
ไม่ขม
อืม
มัน
ไม่ขม
มีร้านตลาด
เหรอคะ
กินได้ทั้งปีครับอันนี้ตัดยอดแล้วอะ
ศูนย์น่ะตลาดไนท์อะนะ เวลาหน้าฝนตกใหม่ๆนะมันจะมียอดอ่อนแล้วมาต้ม จิ้มน้ำพริกผมจะซื้อนั่นน่ะมากินเนี่ย
ใช่ค่ะเคยไปแล้วก็บอกว่าผักซื้อ
นั่นนะ
เอาไป
<laughs> ตอนนี้ไม่มีแล้วตอนนี้มันติด
ตอนนี้ถ้าจะให้มีต้องตัดต้นแล้วก็แตกยอดใหม่
ต้องตัด แบบสะเดานะ
ให้มัน
ครับตัดต้นนะแต่ให้มันแตกยอดใหม่ ตัดยอดให้หมด
นี่นะผมจะถามในเรื่องผักคาดเนี่ย
ไอ้ตัวเนี้ยผัก เค็ดแล้วก็นี่ผักคาดเนี่ยผักคาด
นะนี่ใช่ป่ะเนี่ย
เนี่ยแหละผักคาดอันเดียวกันเนี่ย
อะไรเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่
ผักคาดเนี่ยผักคาดนี่ปลูกเป็นนะเนี่ย
ไม่รู้ผมยังไม่เคยไปปลูกถ้าไปอบคงจะเป็นยังไงไม่รู้นะเพราะใส่ถุงอบแล้วคงจะเป็นอะ
นอกจากทำลูกกลอนแล้วมันกินสดๆหมายถึงว่าไอ้ที่ว่าแก้อะไรนะลมในข้ออะไรนะได้ไหมคะ
ลมในสะโพก
ไอ้ลมในสะโพก
ปวดเนี่ยปวดในสะโพกลงขา
ค่ะ เมื่อกี้ครูบอกว่า
ต้มได้ครับต้มเผ็ดรสเผ็ดร้อน
เหรอคะ
มันขับลมในสะโพก
ผักคาดเนี่ยนะ
ครับผักคาดนี่เขาเรียกผักคาดไม่ใช่ผักเผ็ดนะอย่างภาคภูมิเขาเข้าใจผิดละ
อืม
มันมีอย่างต้น แล้วก็อย่างเถานี่
เนี่ย
ประเภทที่เถาเครือกับใบเนี่ย
เถา
ดูสังเกตง่ายเนี่ย
ต้นสีแดงเถาเครือ
ถ้าเถาเครือจะเป็นใบแบบเนี้ย
เถาเครือนะ
สวัสดี
เถา
อันนี้มันเหมือนแผ่ไปกระดินอ่ะมันเป็นกอแบไปเลื้อยไปอย่างนี้เลยแล้วก็มีดอกขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมสนใจที่ว่ามา
ภาคภูมิน่ะคิดไปอย่างต้นอย่างต้นมันมีอย่างนึง อย่างถ้าผักเผ็ดอ่ะมันจะเป็นต้นนี่นะเป็นต้นเข้าใจผิดเนาะ
อืม
อันนี้เป็นแผ่อยู่กับดินใช่ไหม
มันก็จะเหมือนกับพวกสะระแหน่หรือเปล่าคะเนี่ย
ไอ้เขาไปซื้อมาจากที่ตลาดฮะพ่อไปซื้อมา
เหมือนพวกสะระแหน่ไหมคะที่ว่าขึ้นเป็นเลื้อยๆอะค่ะ
นั่นแหละเหมือนกันเลยตระกูลเดียวกันเลย
คล้ายๆกัน อ๋อตระกูลเดียวกัน
มันจะแผ่ไปกอใครกอมันแผ่ไปเรื่อยเลยพอขึ้นเป็นพืชก็เป็นพืชเลย
เอาไปกินได้
ค่ะ
กินได้ที่เผ็ดลองชิมดูครับชิมดู จิ้มน้ำพริกเผ็ดแล้วก็อันนี้
ต้องไปต้มหรือ
แกงปลาไหลกินดิบๆก็ได้
เออ
เผ็ดลองเคี้ยวดูเลยครับ
ต้นอะไรครับ
ผักคาด
ผักคาด
นี่แหละผักคาด
แดงเถาเครือ
มันมีผักเค็ดอีกนะผักเค็ดอย่างต้น
ไม่เอาละเอาอันนี้นะ
ดอกเหลือง
อันนั้นแกงปลาไหลก็อร่อยหอมเผ็ดเหมือนกัน
แล้วไอ้แบบใบใหญ่ๆล่ะ
ดอกเหมือนกันด้วย
ไอ้นี่มีรสเผ็ด
ได้อย่างต้นนี่นั่นน่ะ
ไอ้นี่มีรสเผ็ดใช่ไหม
อย่างนั้นแล้วไอ้แบบใบใหญ่ๆล่ะ
ใบใหญ่เขาเรียกผักเค็ด
รสเผ็ดร้อน
ตะเข็บ
นี่ผักคาด
ใช่ไหมฮะ
เออ
เขาเรียกว่าผักเค็ดผักคาดในตำราเห็นปะ
ครับ
นั่นบางคนก็เอ๊ะผักเค็ดยังไงวะ <laughs> นี่ผักคาด
รสเผ็ด
อันนี้แก้ลมในสะโพกอ่ะ มันเผ็ดกว่านะอันนี้เผ็ดกว่า
แก้ลมในสะโพก
นะครับในตำรายาเขาเรียกผักคาด
เผ็ดร้อนนะ
รสเผ็ดร้อน
จิ้มน้ำพริกกินก็ได้
เดี๋ยวพริกอยู่ตามอยู่ไหนเนาะเดี๋ยว ยาธาตุบรรจบ
อย่างกับต้นปีบมาเนี่ยใบเนี่ย นะ ต้นปีบนี่เครื่องยันข้างบ้านโปนเถาไปลงมาดินมาของเราดิ ขึ้นลาก